EF เป็นกลุ่มทักษะที่ทำให้เด็กๆเนี่ยมีความสามารถในการวางแผน แล้วก็มีจุดมุ่งหมาย แล้วก็สามารถที่จะดำเนินตามขั้นตอนต่างๆ ที่ไปที่มันซับซ้อนวุ่นวาย แล้วก็มีหลายขั้นตอนเนี่ยไปถึงจุดหมายนั้นได้นะคะ แล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ย จัดจัดการกับสิ่งกระตุ้น หรือว่าสิ่งเร้าที่อยู่รอบๆตัวเราให้หายไปได้ค่ะ การมี EF นะคะ ก็คล้ายๆกับการมีศูนย์ควบคุมการบินในสนามบินค่ะ ที่จะช่วยทำให้เครื่องบินน่ะขึ้นแล้วก็ลงในสนามบินอย่างปลอดภัย มีตั้งหลายรันเวย์หลายเครื่องบินนะคะ แต่ว่า แต่ว่าสมองของเราหรือว่าศูนย์ควบคุมการบินเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าลำไหนลงก่อน ลำไหนขึ้นหลัง ลำไหนควรที่จะไปซ้ายไปขวา ก็คล้ายๆกับสมองของเราค่ะ ที่เวลาโตขึ้นถ้าสมองเนี่ยมี EF หรือว่า Executive Function อย่างดีเลยนะคะ ก็จะสามารถ แยกแยะว่าเรื่องไหนสำคัญ เรื่องไหนที่เราควรจะทำก่อน เรื่องไหนเป็นแค่สิ่งล่อล่อตาล่อใจ หรือว่าเรื่องไหนเป็นแค่อะไรที่แบบไม่น่าเข้าไปยุ่งด้วยเลยอย่างเงี้ยค่ะ ที่สำคัญมากๆในสังคมปัจจุบันเลยนะคะ EF เนี่ยมันสามารถทำให้เราอะอยู่ในสามารถควบคุมแรงกระตุ้นหรือว่าสิ่งเร้าต่างๆ ที่มันมีเยอะแยะมากมายในสังคมนี้เลยค่ะทำให้เด็กๆ หรือว่าแม้แต่ผู้ใหญ่เองเนี่ยสามารถ stay focus ทำอะไรที่เราวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนได้ค่ะ มันไม่มีใครเกิดมาแล้วมี EF เลยค่ะ ทุกคนเนี่ยจะต้องฝึกต้องฝึกฝนเพื่อที่จะทำให้มีการพัฒนาทักษะด้านนี้ทั้งนั้นค่ะ แต่ว่าข่าวดีก็คือทุกคนมีพื้นฐานมาแล้วค่ะ ตั้งแต่ตอนที่เป็นทารกหรือว่าเป็นเด็กแรกเกิดค่ะ เพราะว่าการวางรากฐานเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะสำหรับพ่อแม่ที่ทำให้สานสัมพันธ์ของลูก อย่างเช่น ถ้าการดูแลเอาใจใส่อะทำให้ลูกเหมือนกับมีมีสนใจโฟกัสกับคุณเนี่ยก็จะทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำทำให้วางรากฐานได้นะคะ อย่างต่อไปก็คืออย่างการเล่นที่ connect กันง่ายๆ อย่างเช่น การเล่น peekaboo หรือว่าการเล่นจ๊ะเอ๋อะค่ะ อันเนี้ยเป็นการเล่นที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากเลยค่ะในการในการ สำหรับการพัฒนา EF นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเล่น peekaboo เนี่ยทำให้เด็กเกิดความคาดหวังว่า เออเพราะเราหายไปละ เดี๋ยวแม่จะมานะ เนี้ยเป็นการคาดหวัง แล้วก็ ในตอนที่เราหายไปอ่ะเด็กจะไม่ร้องไห้หรือว่าตึกแตกตื่นเสียใจ เพราะว่าเขารู้แล้วไงคะว่าเดี๋ยวเขาเดี๋ยวจะมานะ เดี๋ยวมันจะมีรางวัลให้ก็คือจะได้เจอพ่อแม่ การทำให้เด็กเรียนรู้ความรู้สึกเหล่านี้ค่ะ จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของการวางรากฐานว่าการควบคุมตัวเองนะ โอเค เราเห็นเป้าหมาย ควบคุมว่ามันไม่ต้องร้องก็ได้ เดี๋ยวก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการช่วยให้เด็กเรียนรู้อารมณ์แบบนี้ตั้งแต่เล็กๆเลย เป็นการดีมากเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งช่วงอายุที่ที่จะพัฒนา อี เอฟ ได้มากที่สุด หรือว่าเร็วที่สุดแบบก้าวกระโดดเลยก็คือช่วง สาม ขวบถึง ห้า ขวบนะคะ ช่วง สาม ขวบถึง ห้า ขวบเนี่ยเป็น เป็นเดี๋ยวจะขึ้นกราฟให้ดูค่ะว่ามันแบบ กราฟเนี่ยจะขึ้นเร็วเป็นชันสูงมากเลยค่ะในการเรียนรู้ เพราะว่าเด็กเนี่ยสามารถเข้าใจคำพูด เข้าใจ เข้าใจคำพูด แล้วก็เข้าใจความคาดหวังของคนอื่นและของผู้ใหญ่
จะเห็นได้ว่าระหว่าง สาม ปีถึง ห้า ปีกราฟขึ้นเหมือนเกือบๆจะเป็นแนวดิ่งเลยนะคะ แล้วก็หลัง หก ปีขึ้นไปอ่ะกราฟเกือบที่จะเป็นแนวนอนเลยค่ะ ต้องขอบคุณข้อมูลแล้วก็กราฟจากศูนย์พัฒนาเด็กของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ
ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยในช่วงในในช่วง สามถึงห้า ขวบเนี่ยเพื่อเป็นการส่งเสริมการพัฒนาการทาง อี เอฟ เนี่ยก็เป็นเป็นส่วนสำคัญ แล้วก็เป็นส่วนที่ทำให้ลูกๆเราสามารถพัฒนาการได้มากกว่าคนอื่นด้วยค่ะ เพราะว่าการถ้าเกิดเด็กคนนึงเนี่ยมี อี เอฟ ในการเติบโตมาแล้วเนี่ยเขาจะเป็นนักเรียนที่ดีค่ะ ไม่ใช่เฉพาะในห้องเรียนนะคะ นอกห้องเรียนด้วยค่ะเป็นคนที่ฉลาดทั้งในตำรานอกตำรา แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดในการใช้ชีวิตในสังคมค่ะ เพราะว่าในสังคมเนี่ยมันมีสิ่งเร้าแล้วก็สิ่งกระตุ้นแบบเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่คนที่มี อี เอฟ เนี่ยจะฉลาดโดยการที่เขาจะโฟกัสรู้เลยค่ะว่าอะไรสำคัญที่สุด อะไรที่มันเป็นแค่สิ่งเร้า อะไรที่เราควรจะทำอย่างแรกเลยเพราะฉะนั้นมันคุ้มค่ามากๆเลยค่ะที่จะทำให้ให้ลูกของเราเนี่ยพัฒนา อี เอฟ อี เอฟ เนี่ยยังสามารถให้ประโยชน์ทางด้านสุขภาพด้วยนะคะ ทั้งสุขภาพทางกายแล้วก็สุขภาพทางใจด้วยค่ะ สุขภาพทางกายก็คือสามารถทำให้เด็กๆเนี่ย stay healthy ค่ะ ก็คือเขารู้ว่าพฤติกรรมไหนเนี่ยมันจะทำให้เขามีมีสุขภาพที่แข็งแรงหรือว่าพฤติกรรมพฤติกรรมไหนเนี่ยทำให้เขาไม่สบายหรือว่าป่วยหรือว่ามีสุขภาพที่ไม่ดีได้อย่างแล้วก็สำหรับทางด้านประโยชน์ทางด้านสุขภาพทางใจเนี่ยก็คือเขาจะสามารถจัดจัดการกับความกดดันแล้วก็ความเครียดที่มันมีอยู่ในชีวิตประจำวันต้องไปสอบแข่งขันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาจะสามารถจัดการกับความเครียดและความกดดันนั้นได้ดีกว่าคนที่มี อี เอฟ น้อยค่ะ อันนี้รู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่ามันเป็นความสำเป็นความสำคัญที่ค่อนข้างมากเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้ค่อนข้างเครียดมากเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นเป็น คุณสมบัติที่อยากให้ลูกๆมีทุกคนเลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามได้ที่เพจ Mama Ae เลี้ยงลูกให้สนุกและมีความสุขไปด้วยกันนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ